สวัสดีครับพวกเรา BUS
ครับผมก็เราก็ห่างหายไปนานเหมือนกัน กับการนี้ครับผม
ไม่เพราะว่าเราเหมือนมาเริ่มปีที่สองการนิเย่ไงกับกันแดด cooling ไงเพราะว่าจริงๆก็การนิเย่อยู่กับเรามาตั้งแต่แบบว่าเราเดบิวต์ใหม่
ใช่ใช่
ครับผมซึ่งครั้งที่แล้วปีแรกพวกเราก็ได้แบ่งแยก unit หกหก
เป็นอะไรเป็น
เป็นคนละ Product กันแต่ว่า
กับกันแดด
ใช่เป็นอันนี้กับกันแดดแต่ว่าในปีที่สองนี้เราก็ได้มากับกันแดดติดแอร์ทั้งที่สองคนครับแล้วก็ใช่แล้วก็ติดแอร์จริงๆเหมือนแบบลบสององศาไปเลยแล้วก็สบายมากครับผมแล้วก็จริงๆมันไม่ได้แค่ทาหน้าได้อย่างเดียวก็จริงๆแบบสามารถทาได้ทั้งตัวเลยครับ
เย็นจริงครับ
เย็นครับ
คือเราทุกคนเคยลองใช้จริงๆแล้วแล้วก็ทาปุ๊บมันจะรู้สึกแบบเย็นทันทีทันใดจริงๆ
ครับผม
ใช่ครับเพราะเมื่อกี้ก่อนมาก็ทามาแล้วก็ออก
จริงครับออกก็เมื่อกี้แดดจ้าเลย
ต้องพกไว้ตลอดครับ
เคล็ดลับเคล็ดลับเหรอ
เคล็ดลับเคล็ดลับ
อ๋อ
ผมง่ายๆเลยครับผมแค่พกครีมกันแดดไว้ในกระเป๋าแค่นั้นเลย
ของคอปเปอร์ครีมกันแดดครีมกันแดดการนิเย่ครับผมติดแอร์ด้วย
ใช่ผมด้วยครับผมรุ่นเดียว
คุณลืมพูดเมื่อกี้ไงผมพูดแล้ว
ผมไม่ได้พกแค่ครีมกันแดดผมพกสเปรย์ด้วย
ของผมลบสององศาครับ เย็นครับ
ของผมก็ water gel เหมือนกันครับ
cooling
cooling
cooling ครับไม่ไม่ไม่
พกครีมกันแดดผมพกแอร์ติดตัวไปเลย
เฮ้ยเก่งนะ
แอร์เยอะคุณคุณ
แอร์ไหน
ใช่
กันแดดติดแอร์ครับ
ใช่ครับ
ใช้ได้ทุกวันเลยฮะต้องมีอยู่
ควรใช้ทุกวัน
ใช่ครับ
กันแดดนี่เป็นสิ่งที่ต้องใช้ได้ต้องใช้ทุกวันครับ
คือเพราะว่าอากาศอากาศประเทศไทยแล้วก็เรียกว่าแสงแสงประเทศไทยก็แสงแดดประเทศไทยก็ร้อนด้วย แล้วก็แรงมากใช่เราต้องเราเรียกว่าเราต้องทาครีมกันแดดทุกวันเพื่อแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบ
กันรังสี
เดี๋ยวหน้ามันหงมันเหี่ยว
ใช่เราจะได้อายุเยอะขึ้นจะได้หน้าไม่เหี่ยว
อ่ะเขาเรียกว่าอายุอายุไม่ตาม
หน้าเด็ก
หน้าเด็กอะไร
หน้าเด็กหน้าเด็ก
อากาศร้อนทาก็ไปจะได้เย็น
ย่า
จริงครับ
แรงจริงครับ
โอ้
ครับผมแต่ก็เอาจริงๆผมมาตั้งแต่เที่ยงก็เห็น บี เอส ทุกคนรออยู่
ใช่
แล้วก็เห็นเห็นว่าเขามาตั้งแต่เช้ากันแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากเพราะว่าวันนี้ก็แดดร้อนจริงๆ
แล้วผมว่าเราควรที่จะแจกการนิเย่ยูวีนะให้ทุกคน
ใช่
ทุกคนเนี่ยจะได้แบบว่าทุกคนจะได้กันแดดอยู่ทนได้นาน
ใช่
เน็กจัดให้ อืม
ครับผมก็สำหรับวันในประเทศไทยนะครับที่เป็นวันสภาพอากาศร้อนๆอย่างนี้พวกเราก็ต้องควรพกกันแดดไว้นะครับผมเพื่อที่จะรักษาสภาพหน้าให้เรา aging ช้านะครับแล้วก็จะได้หน้าเด็กนะครับฝากกันนี้กันแดด ยู วี ติดแอร์ด้วยครับผม
ครับผมทาได้ทั้งวันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าหลังแต่งหน้าหรือว่าก่อนแต่งหน้าทาได้ครับคือเอาไม้มาแล้วก็ ห้าจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็
เย้
คนคนละสูตรกับผม
สูตรไหน
ของผมสองจุดพอผมแตะปุ๊บปุ๊บแล้วทั้งหน้าเลย
จริงเหรอ
เป็นคนละสูตรกับผมครับ
คอปเปอร์นี่
ไม่ไม่ผมบีบอย่างนี้ใส่
แล้วปุ๊บ
ปะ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 
แล้วต่างไหนผมมันผมเป๊ะเลย
ปะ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 
อ๋อคือแบบจุดไม่เหมือนกัน
ใช่
โอเคโอเค
ผมต้องเริ่มขวาแก้มขวากันตลอดไม่รู้อะไรเออ
อืม
ใช่ครับ comeback
อ่า
เอาเอาเพลงเลยใช่ไหมหรือว่าเอาอัลบั้ม
เอาเพลง
เอาเพลงเลย
เอาเพลง
ก่อนเพลงก่อนนะอ่า
ครับผมเพลงอะ comeback
Comeback อะครับก็
เปลี่ยนโหมดแล้ววันนี้
ครับผมนะ
ครับผมเพลงนะครับก็วันที่
เก้า
comeback เราคือวันที่เก้านะครับ
เก้ากรกฎาคม
เก้ากรกฎาคมครับ
ไม่ได้อยากร้อนครับ
แล้วก็จริงๆพวกเราก็เพิ่งจบจบบั้มแรกไปเนาะคือเราจะบิวอาชานใช่ไหมครับแล้วก็บั้มบั้มของเราวันที่เก้าอะไรนะ
เพลง comeback
เพลง comeback ของพวกเราเนี่ยวันที่เก้านะครับผมก็ฝากด้วยนะครับติดตามนะครับ
พวกเราพวกเราตั้งใจไงไว้บ้าง ในบั้มในปีที่สองเราต้องพัฒนาพัฒนาตัวเองใช่ป่ะ
ครับผมก็ดูจากสีหัวนะครับ แต่ว่า
สีหัว
จริงๆแล้วพวกเราแบบฟิตกันมากแบบแบบในในบั้มนี้การ comeback ครั้งนี้พวกเราแบบเตรียมตัวกัน
มีการคือเหมือนกับว่าเรา
ปรับ look หน่อย
เราห่าง
เป็นไปได้ครับผมเป็นไปได้
อ๋อจริงๆจริงๆผมยอมจริงๆผมยอมไปมหาลัยครับ
เป็นไปได้สูงครับผมคิดว่านะฮะ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกบ้างนอกจากสีผมที่เตรียมเปลี่ยนลุคแล้ว
ก็ผมคิดว่าถ้าทุกคนได้เจอเพลง comeback ไปก็น่าจะเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับผม
พวกเราดูโตขึ้นอย่างครับ
มันเราเราไม่ได้เจอเราอ่าคือเราไม่ได้ปล่อยเพลงนานใช่ไหมเรามาโผล่มาอีกทีหนึ่งมันก็จะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนเห็นอยู่แล้วผมเชื่อครับ
ไม่ผมว่าผมว่ามันคือพอพอเราเดบิวต์มาซิงเกิลแรกคือเอ้ยไม่ซิงเกิลแรกอัลบั้มแรกคือ BUSbecauseofyouishine มันก็จะมีความแบบเป็นสดใสหรือว่าเป็นความแบบว่าเราเปิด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 ประเดิมเหมือนว่าการเป็นศิลปินปีแรกอะไร
เปิดประเดิม
มีความเป็นแบบเป็น rookie หน่อยหรือว่าเป็นเป็นตัวพวกเราเองที่มีความขี้เล่นซนๆอย่างเงี้ย
เป็น freshie
อ่านั่นแหละคำศัพท์มากมายที่อยากจะพูดต่อแต่ว่าพอพออัลบั้มสองผมคิดว่าน่าโตขึ้นหรือว่ามีความแบบเหมือนเราเหมือนเราเริ่มเริ่มมีประสบการณ์กับอัลบั้มอัลบั้มหนึ่งมันก็จะแบบว่าพัฒนามาเป็นอัลบั้มสองและมันแล้วแต่คนว่าคนดูอาจจะแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ตกใจในในบางคนอาจจะตกใจกับเพลงบางคนอาจจะตกใจกับสีผมอะไรเงี้ยมันได้ผมว่ามันได้หลายอันเลย
คน
ฮาร์ทล่ะฮาร์ทฮาร์ทเตรียมอะไรบ้างเพื่อนๆเปลี่ยนลุคอะไรอย่างนี้กันของฮาร์ทล่ะ
ก็เอาจริงในในเพลง เรียกว่าผมมีเอ่อ spoil ล่วงหน้าแล้วกันครับ
หืมหืม
ฮะอะไร
spoil อะไร
พูดก่อนดิ
ก็หมายถึงว่าก็ต้องต้องจับรายละเอียดในในในเพลงดีๆครับ มันมีบางอย่าง something
เอ๊ะอ๋อโอเค
แนวเพลงมันจะเป็นยังไงคะ
อะไรนะเพื่อนในวงคิดไม่ถึง
ก็คือมันแนว
มีคนรู้มีคนรู้
มันแนวนอนแนวตั้งก็คือฟังได้หมดเลยครับโทรศัพท์
จริงครับ
ฟังไหนก็ฟังได้
จะตะเคนข้าง
spoil แล้ว spoil อีก
ครับ
spoil ได้
เลยด้วย
ผมรู้สึกว่าเพลงนี้
เลย
เพลงนี้เพลงที่เท่มากเลยครับแบบว่าทุกคนน่าจะแบบชอบมากๆแต่ผมคิดว่าก่อนปล่อยเพลงแค่แค่ปล่อย เค วี ออกมาพี่น่าจะชอบแล้ว
จริง
จริงอ่านี่จริง
จริงจริงครับ
พูดจริงว่าโอ้โหดีอะดีจริงครับ
ใช่พี่ไทย
ฮะ
เป็นไงตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นดิ
เค วี
ผมก็เพิ่งดูเมื่อวานเลย
ใช่เราเพิ่งดูกันเมื่อวาน
อะไร
เค วี เป็นไงครับ
เค วี ครับ
เค วี หรือ
เค วี ครับ
เค วี หรือ เค วี
แล้ว เค พี อะครับ
เค วี ก็วันนี้ เค พี มาตอบ เค วี เมื่อวานก็คือรู้สึกว่าเมื่อวานดูได้ดู เค วี ละบอกเลยว่าตกใจ
ไปถึงรูปแล้วเหรอฮะตอนนี้
ไปถึงรูปแล้วเอาเมื่อกี้ส่งรูปมาอย่างนี้ก็ดูแล้วตกใจนิดหน่อย แต่ก็
ตกใจ
ไม่มันหลอกรูปเลยไงอ่า
นิดหน่อย
inner แบบว่าแรงมาก
แรงมากแบบมองมาปุ๊บรู้เลยว่าแบบเป็นการ comeback ที่น่าตับน่าน่าติดตาม
น่าตับตาม
น่าติดตามน่าติดตามแน่นอน
ใช่
คือถ้าปล่อยผมบอกเลยปล่อยมานี่ทุกคนตกใจแน่นอนอ่า
เปิดจับตาแล้วนะ
จับตามองนะครับนี่จับตามองอยู่อีกอย่างที่สำคัญนะผม
ครับทำไมครับ
ชุดครับ
ชุดทำไมฮะ
ชุดทำไมครับ
ไม่ครับ ไม่เหมือนชุด เอ็ม วี ที่แล้วครับ
เหมือนกันนี่คุณจะใส่ชุดเดิม
ต้องใหม่
เต้นเหรอคุณจะใส่ชุดเดิม
ถ้าใส่ถ้าใส่บาวาวเต้นก็แปลก
ใหม่ไหมชุดรอบนี้มันแบบชุดจากที่ผ่านมา
ชุดก็
ก็จะแปลกใหม่อยู่นะ ผมว่าถ้าสมมติใส่ชุด เอ็ม วี มาเดินแถวนี้คนน่าจะมองนะ
จริงครับ
ชุดก็เริ่มไม่ใส่กันแล้ว
ใช่ไม่ไม่ทางไม่มอง
ๆนั่นเลยนะ อันนี้เราเราไปทุกอย่างแล้วนะตอนเนี้ยเราเพลงเรารูปเราชุดเราไปหมด
อัลบั้มแม่เราอัลบั้มอัลบั้ม
เออ
พี่ยงพี่ยงพี่ยงเป็นโปรดิวเซอร์
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โปรดิวเซอร์อะไร
เขาเป็นโปรดิวเซอร์มาจากไหน
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
คุณชัยว่าใครที่จะแบบว่าเท่ๆ cool ๆสุดเลยที่เราไปแอบดูกันมา
ที่แอบดูอ่ะ
ที่แอบดูมาเหรอในอัลบั้มต่อไปผมว่า
ติดตาที่ติดตา
ผมว่าผมว่าทุกคนทุกคนก็มีความเรียกว่ามี character ที่ใหม่ขึ้นผมว่า
ดีดแล้วดีด
ดีดดีดเออดีดดีดขึ้นครับคุณบอกว่าดีดขึ้น
Your favorite one ในแก๊งแรปเปอร์
favorite one นะ
The best
กูเดชัย
อ่ะจริงผมชอบผมชอบผมชอบแก๊งแก๊งแรปเปอร์
อ้าว
แบบเหมือนเขา up level มาแบบเพิ่มออร่าความเท่เข้ามาคือเดิมทีเท่อยู่แล้วแล้วก็คิดว่าเท่กว่าเดิมอีกด้วย element อะไรบางอย่างผมบอกเลยว่ารอดูนะฮะ
คุณคุณก็ไม่คุณก็เดี๋ยวนี้คุณมาลอนเยอะนะ
ลอนคืออะไร
อะไรอันเนี้ยเดี๋ยวนี้พูดได้ใช่เขาติด curl นะเดี๋ยวนี้ look คุณคุณก็ look ใหม่เหมือนกันนะ
โตย curl
ลอน
โตย curl
ทำถึง
อ่า
อืม
ปล่อยแล้ว
BUSbecauseofyouishine
ใช่ครับ
ครับผมก็เป็นเป็น physical อัลบั้มแรกของพวกเราด้วย คือที่ผ่านมาเราเคยมีแต่ photobook อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นอัลบั้มแรกที่มีทุกๆอย่างที่พวกเราอยากได้ จะมีมี lyric book มีการ์ดมีเอ่อ photobook มีไวนิลแล้วก็
มีรูปน่ารักน่ารัก
มีรูปน่ารักน่ารักครับผม ครับผมคือพวกเราก็ pro- process การถ่ายจะบอกว่าสนุกมาก เพราะมันมีหลายหลาย mood
คือมันเล่าตั้งแต่เราเดบิวต์จนถึงเราจบอัลบั้ม
หลายแบบ ใช่
ในในอัลบั้ม physical อัลบั้มอันนี้
อ่ะอย่างเช่นแล้วก็อย่างเช่น lyric book ของแต่ละเพลง ก็จะมีรูปที่เข้ากันกับเพลงนั้นอ่ะอย่างเช่นอะไร Watch Your Step เป็นไง
เล่นอันนี้เล่น
แบบว่าเป็นแบบ
เต้นเต้น
เหมือนเล่นเกม
เล่นเกม
เล่นเกมเป็นเกมแบบตึกตึกๆป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เล่นต่อตึกแล้วแบบว่าถ้าเล่นเล่นต้องระวังไม่ให้ตึกมันถล่มอะไร
ใช่ครับ
Watch Your Step
อย่างอย่างแค่น้องชายก็อะไร
ใช่ใช่
กินข้าว
กินข้าวครับ ร้านอาหารไง
diner ไง
diner
อ่า
ท่าน
ทีหลังนอกจากนี้เราจะเจอ
เซอร์ไพรส์อะไรจาก BUS
หลังนี้
เยอะมากเลยผมว่า
เอาจริง
ถ้าบอกมันจะไม่เซอร์ไพรส์
ใช่ มันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วสิครับ
spoil spoil เซอร์ไพรส์ให้หน่อยละกัน
spoil เซอร์ไพรส์
จะหมดเปลือกแล้วนะ
ก็มีวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้หนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ
อืม
แล้วก็มีไออัลบั้ม BUSbecauseofyouishine เนี่ยสองเซอร์ไพรส์แล้ว
อ่าโอ้ยสองแล้วผมเยอะจัง
เอาอะไรดีอะ
มีอันนี้มีอันหนึงวันที่ สิบสี่ สิงหา
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
Japan Japan
อ๋อเย่เขาสามแล้วสามเซอร์ไพรส์แล้ว
แล้วไม่ Summer Sonic
สิบหก
สิบหกสิงหา
แล้วก็ Summer Sonic ที่ไทยอีก
เฮ้ยโหห้าแล้วเนี่ย
แล้วก็สี่คนนี่สีผมสีผม
โอ้โห
เฮ้ยเยอะแล้วพี่
โอ้โห
เขาอยู่สองเลยเหรอ
นี่ไง เราไปถ่ายรายการอะไรมา
เออ Japan
มีหลายอย่างมาก เอาจริงแล้วรายการมันมีอะไร
อ่านี่นี่พี่อาร์ตสิบสองนะครับ Buzzing Japan อี พี หนึ่ง อี พี
สองสามสี่มันมีกี่
อี พี ห้า
อี พี พี่ไทย
เรายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้มีกี่ อี พี
แต่ว่า
เจอหน้า BUS แบบทั้งแบบ
คือ
จริงครับ
อย่าอย่าบอกแบบนั้นทุกคนว่าแบบให้ให้แบบว่าอดใจรอนิดนึงหมายถึงว่าเราเราก็แบบว่ามีเซอร์ไพรส์มาให้ทุกคน
ครับ
ใช่ครับ
ตามแน่นอน
ครับคือคือที่หายไปหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ไม่ใช่ว่าพวกเราแบบหายไปไหน เราไปซุ่ม
ทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วกันในทุกในตลอดครับ
นี่ผมใหม่ที่หัวแดงหัวทองหัวอะไรก็แล้วนี่
อืมหัวงอกเลยครับ
อุ๊ย
ครับผม
ทุกคนก็ตอนนี้เป็นพี่
เป็นพี่ตอนนี้ทุกคนเป็นพี่ชายแล้วเพราะว่าเนื่องจากภาพที่พี่ไทยปล่อยไปครับ
พี่เคเรานั่นเอง
แค่นี้นะ
ฮะ
แค่นี้
แต่นะมีสองคนครับคอปเปอร์มีน้องสองคนครับเอาคนไหนดีครับพี่
น้อง
ใช่
คนล่าสุดค่ะ
อ๋อ
เห็นไหม
เคเดน
เคเดน
อ๋อเราเคเดนเหรอ
เมื่อกี้พูดน้องเคเดนคอปเปอร์
เออผมก็นึกว่าคุณภาพที่คุณพูดไป
น้องผม
พูดไหม
คือน้องผมเนี่ยเพิ่งเกิดมาใหม่นะครับชื่อว่าเคเดน
เพิ่งเกิดเหมือนออกรถเลยอะ
แต่ว่า
เพิ่งเกิดสดๆร้อน
เพิ่งเกิดมาหนึ่งเดือน
พี่เคพี่เค
พี่เคพี่เคคือผมว่าเอาจริงในอนาคตเนี่ยเขาต้องมีฉายาแน่เลย
อืม
แบบพี่เคอะไร
อันนี้เตรียมตั้ง
อะไรตั้งแล้วกับน้องเด่น
น้องเด่น
น้องเด่นเออ
เป็น feel feel แบบเป็นร่าง
คิดให้เลยเหรอแล้วชื่อจริงเท่มากนะ
ชื่อจริงชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เอาคุณรู้ไหมล่ะ
คชาพัฒน์
คชาพัฒน์
เคเดนคชาพัฒน์เพิ่งรู้ใช่ไหมเนี่ย
ผมรู้แล้ว
พี่ชัดเหรอพี่ชัด
นี่พี่ไม่รู้ก่อนเปอร์เลย
ดูตื่นเต้นมีใครเป็นทีมพี่เคมีใครเป็นทีมน้องเด่น
ผมเป็นทีมเปอร์ครับ
ผมไม่ได้ตั้งชื่อเขา
อ้าวผมเป็นน้องเด่นด้วยกันนะผมทีมน้องเด่น
น้องเด่นน้องเด่นน้องเด่น
น้องเด่นครับรอโตก่อน
ตอนนี้ยังเด็กอยู่
รออีกห้าเดือนก่อนแก้มเจ้า
ครับ
เดี๋ยวเรารอติดตามฝากแฟนนะคะให้ติดตาม BUS กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ใครใครใครดีใคร
เคเดนด้วยนะครับ
ครับผมก็
จินมุกไม่ค่อยได้พูดนะผม
แปลจินมุกไป
จินมุกครับแปลวุฒิ
ฝากฝาก BUS ใช่ไหมครับ ครับผมก็ฝากพวกเรา BUS Because of You I Shine ครับ ช่วงนี้พวกเราเตรียมตัวแบบหลาย ๆ อย่าง อยู่เบื้องหลังมากมายครับ ซึ่งบอกเลยว่าจะเราจะอยู่ในหลากหลายรูปแบบแล้วกันมีทั้งเท่มีทั้งแบบหลาย ๆ แบบครับ เอาเป็นว่ารอติดตามครับ ปีหลัง ๆ จะไม่ทำให้ทุกคนเบื่อแน่นอนครับใช่ครับ
อัลบั้มก็ซื้อได้แล้ว
อัลบั้มซื้อได้เลยครับ
pre-order
ได้ผมพูดนะแต่ว่า
อ๋อ pre ได้เลยใช่ครับ
เราก็จะไปญี่ปุ่นแล้วน้องเล็กลอง
In Japanese.
Yeah, in Japanese.
Go, bro.
おはよう。
おはよ
う。皆さんこんにちは。僕たちが
はい
本当にありがとうございます。ขอบคุณครับไปเจอกันครับ
またありがとうございます。
何大好き
ขอบคุณครับ
よりはな。
นี่คนนี้คนนี้